บทที่ห้าสิบหกหลินเย่าหยางได้ยินหญิงสาวชุดดำเอ่ยปากปฏิเสธเขาจึงอุทานด้วยความประหลาดใจอะไรกันไม่ต้องการหรือนี่คือแกนคริสตัลนะทำไมคุณถึงไม่ต้องการล่ะดวงตาของหลินเย่าหยางเบิกกว้างด้วยความฉงนเขาเกาศีรษะพลางจ้องมองหญิงสาวชุดดำด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ คุณว่าอะไร เรียกสิ่งนี้ว่าแกนคริสตัลหรือคุณไม่พิจารณาให้ดีก่อนเล่าหลินเย่าหยางสังเกตแกนคริสตัลและหญิงสาวชุดดำสลับกันไปมา เขาไม่เคยพบเจอผู้ใดที่ปฏิเสธแกนคริสตัลมาก่อนในโลกใบนี้สิ่งล้ำค่าที่สุดไม่มีอะไรเหนือไปกว่าแกนคริสตัลประเภท ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทักษะลับวิชายุทธอาวุธหรือของวิเศษทั้งหลายทรัพย์สมบัติอย่างเงินทองนั้นเป็นเพียงสิ่งที่สามัญชนแสวงหาผู้ฝึกฝนไม่สนใจสิ่งเหล่านั้นแม้แต่ผู้ฝึกฝนสตรีเมื่อเทียบกับแกนคริสตัลระดับสูงแล้วเงินทองก็เป็นเพียงวัตถุไร้ค่า เมื่อเห็นปฏิกิริยาของหลินเย่าหยางรอยยิ้มบางๆก็ผุดขึ้นในดวงตาของหญิงสาวชุดดำจากนั้นเธอก็เหลือบมองแกนคริสตัลในมือของหลินเย่าหยางก่อนจะเม้มปากพลางเอ่ยว่าแกนคริสตัลอันนี้น่าเกลียดเกินไปไร้สีสันเนื้อสัมผัสก็แย่ มันเป็นเพียงแกนคริสตัลจากสัตว์ร้ายระดับสองเท่านั้นมีอะไรพิเศษกันเล่าคุณช่างไม่มีวิสัยทัศน์เอาเสียเลย ฉันมอบมันให้คุณก็แล้วกัน หญิงสาวชุดดำกล่าวกับหลินเย่าหยางด้วยน้ำเสียงเหยียดหยันราวกับว่าเธอดูแคลนแกนคริสตัลชิ้นนี้อย่างแท้จริงหลินเย่าหยางจ้องมองหญิงสาวชุดดำพลางครุ่นคิดหลายอย่างในใจการกระทำนี้ยิ่งทำให้หญิงผู้นี้ดูลึกลับน่าค้นหาเธอต้องเป็นทายาทจากตระกูลใหญ่สักแห่งแน่และเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่มากด้วยถึงขนาดดูแคลนแกนคริสตัลธรรมดาได้ขนาดนี้บางทีถ้าปล้นเธออาจจะได้ของล้ำค่ามากมายก็เป็นได้ หลังจากที่ได้ปล้นแกนคริสตัลและสมบัติมากมายจากรังของพยัคฆ์เทพมาก่อนหน้านี้หลินเย่าหยางรู้สึกติดใจกับวิธีการได้มาซึ่งทรัพย์สินโดยไม่ต้องลงแรงเลยสักนิดเขาจ้องมองหญิงสาวชุดดำตรงหน้าดวงตาเป็นประกายราวกับกำลังมองสมบัติล้ำค่าหญิงสาวชุดดำสัมผัสได้ถึงสายตาจ้องมองของหลินเย่าหยางความรู้สึกไม่สบายใจแล่นปราดเข้าสู่จิตใจเธอพูดติดอ่างก่อนจะเอ่ยเสียงเครียด เฮ้คุคุคุณมองอะไรกันทำไมถึงมองแบบนั้นระวังฉันจะควักลูกตาออกมาเสียหึ่ม มาหลินเย่าหยางมองหญิงสาวชุดดำด้วยสีหน้าสำนึกผิดเขาอดไม่ได้ที่จะถอยหลังไปหนึ่งก้าวหลินเย่าหยางประเมินสถานการณ์และตระหนักดีว่าในระยะประชิดเช่นนี้เขาสามารถจับกุมเธอได้อย่างง่ายดายนี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ฝึกฝนแบบดั้งเดิมและผู้ฝึกฝนเวทแม้ว่าการโจมตีด้วยเวทมนต์ของผู้ฝึกฝนเวทจะเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ลักษณะเฉพาะของอาชีพก็ทำให้ผู้ฝึกฝนเวทดูเปราะบางกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ฝึกฝนแบบดั้งเดิม หลินเย่าหยางลังเลอยู่ครู่หนึ่งหลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะเขาก็ตัดสินใจล้มเลิกความคิดที่จะปล้นหญิงสาวชุดดำเธอไม่ใช่เป้าหมายที่ง่ายดายอย่างที่คิดยิ่งไปกว่านั้นท่าทีของเธอก็ค่อนข้างเป็นมิตรเขานึกย้อนถึงครั้งล่าสุดที่เตือนตัวเองว่าโคเฉวียนอาจมีเจตนาร้ายหากไม่ระวังตัวเขาอาจถูกวางยาพิษจนมึนงงได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เธอยังมอบแกนคริสตัลนี้ให้กับตัวเองความคิดที่จะปล้นหญิงสาวชุดดำนั้นก็เสี่ยงเกินไปเขาไม่อยากทำอะไรผิดพลาดหลินเย่าหยางบอกกับตัวเองว่าเขาไม่ควรทำสิ่งที่ไร้คุณธรรมเช่นนั้นสีหน้าของเขากลับมาเป็นปกติและมองดูหญิงสาวชุดดำอีกครั้ง เมื่อเห็นท่าทีของหลินเย่าหยางเปลี่ยนไปหญิงสาวชุดดำก็กลับมาสู่อาการปกติในทันทีเธอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยไม่อาจคาดเดาได้ว่าชายหนุ่มตรงหน้าคิดอะไรอารมณ์ของเขาช่างแปรปรวนและคาดเดาไม่ได้จริงๆหลินเย่าหยางมองแกนคริสตัลไร้สีในมือของตนก่อนจะเอ่ยถามหญิงสาวชุดดำว่า ถ้าคุณไม่ต้องการแกนคริสตัลนี้แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะฉันก็ไม่ต้องการมันเช่นกันจะโยนมันทิ้งไปเลยดีไหมน่าเสียดายจริงๆเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเย่าหยางสีหน้าของหญิงสาวชุดดำเต็มไปด้วยความไม่เชื่อหลินเย่าหยางเป็นคนเช่นไรเธอรู้ดีเขาเป็นเพียงลูกชายของตระกูลหลิน เล็กๆในเมืองชิงเย่เท่านั้นเขากลับบอกว่าไม่ต้องการแกนคริสตัลหญิงสาวชุดดำอดคิดไม่ได้ว่าสมองของหลินเย่าหยางคงถูกลาเตะเข้าแล้วเป็นแน่หญิงสาวชุดดำมองดูหลินเย่าหยางคิดว่าบางทีแม้แต่แกนคริสตัลระดับต่ำสุดก็ไม่อาจหลุดรอดมาตกถึงมือตระกูลหลินได้ ไอ้หมอนี่กล้าดีอย่างไรมาบอกว่าแกนคริสตัลจากสัตว์ร้ายระดับสองนั้นไม่มีประโยชน์ คงไม่อยากทำให้ตัวเองดูโง่เขลาต่อหน้าฉันสินะไม่แปลกใจเลยที่หญิงสาวชุดดำจะคิดเช่นนั้นช่างน่าขันสิ้นดีทั้งเมืองชิงเย่ต่างอยู่ในสภาวะที่แทบจะหาสิ่งล้ำค่าอย่างแกนคริสตัลไม่ได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นแกนคริสตัลส่วนใหญ่ที่มีอยู่ก็มาจากมือของเหล่าทหารรับจ้างที่มักจะได้แกนคริสตัลที่ระเบิดออกมาจากสัตว์ร้ายระดับหนึ่งเช่นหนูไฟงูน้ำแข็งและอื่นๆซึ่งไม่ได้แข็งแกร่งมากนักเหตุผลก็คือพลังของทหารรับจ้างเหล่านี้ยังอ่อนแอเกินไป ทหารรับจ้างธรรมดาเมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายในระดับจอมยุทธมักจะเลือกถอยหนีทันทีผู้ที่กล้าท้าทายชะตากรรมล้วนจบชีวิตลงภายใต้กรงเล็บของสัตว์ร้ายโดยไม่มีข้อยกเว้นนี่คือบทเรียนเลือดที่สั่งสมมาจากผู้คนนับไม่ถ้วนที่หวังจะร่ำรวยด้วยเหตุนี้ทหารรับจ้างที่ยังไม่แข็งแกร่งพอจึงไม่กล้าที่จะยั่วยุสัตว์ร้ายระดับสอง แม้จะมีหนึ่งหรือสองทีมที่สามารถต่อกรกับสัตว์ร้ายระดับจอมยุทธได้สักท่าสองท่าพวกเขาก็มักจะเลือกหลบเลี่ยงสัตว์ร้ายระดับสองโดยไม่เข้าปะทะ ท้ายที่สุดแล้วโอกาสที่สัตว์ร้ายจะควบแน่นแกนคริสตัลนั้นยังคงน้อยเกินไปแม้ว่าพวกเขาจะเสี่ยงชีวิตเพื่อสังหารสัตว์เหล่านั้นหากไม่ได้แกนคริสตัลเป็นรางวัลก็เท่ากับว่าความพยายามทั้งหมดสูญเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นหากเกิดการสูญเสียกำลังพลในระหว่างการต่อสู้กับสัตว์ร้ายระดับสองย่อมส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประสิทธิภาพการรบและขวัญกำลังใจของทีมด้วยเหตุนี้โดยทั่วไปแล้วจึงไม่มีใครกล้าเสี่ยงทำสิ่งที่ไม่คุ้มค่าเช่นนี้ส่งผลให้แทบจะไม่มีแกนคริสตัลระดับสองปรากฏในตลาดของเมืองชิงเย่เลย แต่บัดนี้หลินเย่าหยางที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอกลับพูดอย่างไร้เดียงสาว่าเขาไม่ต้องการแกนคริสตัล บทที่ห้าสิบเจ็ดดูจากรูปลักษณ์ที่น่าสังเวชของเขาผู้ที่ไม่รู้จักเขาอย่างแท้จริงอาจเชื่อในคำพูดของชายผู้นี้ทว่าหญิงสาวในชุดดำจะไม่หลงเชื่อในถ้อยคำของเขาแม้แต่น้อยหญิงสาวในชุดดำเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นอ่อนโยนและกล่าวกับหลินเย่าหยางไม่เป็นไรหรอกคุณไม่ต้องอายเพียงแค่รับแกนคริสตัลนี้ไว้ฉันจะไม่ดูแคลนคุณฉันเข้าใจดีว่าแกนคริสตัลระดับสองนี้จะนำพาความร่ำรวยมาสู่คุณได้หรือว่าคุณจะปฏิเสธความหวังดีของฉัน จากนั้นหญิงสาวในชุดดำก็แสร้งทำท่าทางน่าสงสารและกล่าวกับหลินเย่าหยางด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงหลินเย่าหยางเห็นภาพนั้นแล้วก็พูดอะไรไม่ออกเขานิ่งอึ้งไปชั่วครู่อดคิดในใจไม่ได้ว่าโลกนี้ช่างวุ่นวายเสียจริงตั้งแต่เมื่อใดกันที่แกนคริสตัลระดับสองกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนรังเกียจถูกโยนไปมาระหว่างคนสองคนโดยไม่มีผู้ใดต้องการมัน นี่คือแกนคริสตัลระดับสองมิใช่ผักกาดขาวหากโยนลงไปในตลาดเมืองชิงเย่ไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะมีผู้คนมากมายเพียงใดแย่งชิงกันโลหิตจะต้องหลั่งรินอย่างแน่นอนหลินเย่าหยางยกมือลูบหน้าผากมิใช่ว่าเขาไม่ปรารถนาแกนคริสตัลแต่ความจริงคือเขาไม่มีที่ว่างให้เก็บรักษามันไว้ กระเป๋าสัมภาระของตนเองทั้งหมดล้วนแตกสลายตั้งแต่ตอนที่ปล้นรังของพยัคฆ์เทพก่อนหน้านี้แกนคริสตัลทั้งหลายในกระเป๋าก็หลุดร่วงและสูญหายไปหมดสิ้นปัจจุบันบนร่างกายของเขายากที่จะหากระเป๋าที่สมบูรณ์ได้หลินเย่าหยางไม่อาจถือแกนคริสตัลระดับสองเดินกลับบ้านได้ คาดว่าจะมีผู้คนมากมายมาก่อกวนตนเองเพื่อแย่งชิงแก่นปีศาจในมือก่อนจะถึงบ้านด้วยซ้ำ ในมิติพื้นที่จัดเก็บของหลินเย่าหยางก็เต็มไปด้วยแกนคริสตัลนับไม่ถ้วนไม่มีสักชิ้นที่ต่ำกว่าแกนคริสตัลระดับสองด้วยเหตุนี้เขาจึงกล่าวว่าไม่ต้องการแกนคริสตัลอันนี้มันเป็นความจริงอันยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจเอ่ยออกมาถึงจะถูกเปิดเผยก็คงไม่มีใครเชื่อหลินเย่าหยางไม่อาจบอกหญิงสาวชุดดำว่ามีแกนคริสตัลระดับสูงมากมายในร่างกายของเขาอีกทั้งยังมีแกนคริสตัลระดับหกและเจ็ดอยู่หลายสิบอัน หากพูดเช่นนั้นหญิงสาวชุดดำจะต้องหันหลังจากไปทันทีที่ได้ยินเพราะคิดว่าเขาเสียสติมีแกนคริสตัลของสัตว์ร้ายระดับหกและเจ็ดอยู่หลายสิบอันถ้านำออกมาให้ดูเพียงชิ้นเดียวว่าคงไม่มีผู้ใดเชื่อว่าเป็นของจริงทันใดนั้นหลินเย่าหยางก็ตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกรับไว้ก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ผิดปกติอีก ในโลกนี้มีที่ไหนที่ต้องวิงวอนให้ผู้อื่นยอมรับแกนคริสตัลหลินเย่าหยางรู้สึกปวดกระบาลอย่างหนักเขาแอบมองหญิงสาวชุดดำที่กำลังจ้องมองเขาด้วยดวงตาเป็นประกายหลินเย่าหยางลองเอ่ยปากและกล่าวว่าหรือว่าจะหาที่ฝังแกนคริสตัลอันนี้ ปล่อยให้มันเป็นของผู้ที่มีวาสนา หลังจากที่หลินเย่าหยางเอ่ยประโยคนี้จบเขาก็เตรียมพร้อมที่จะถูกทุบตีด้วยคิดว่ามันช่างเกินเลยเหลือเกินหลินเย่าหยางหลับตาและรอคอยอยู่นานแต่กลับได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักดังมาจากฝั่งตรงข้ามหญิงสาวชุดดำหัวเราะออกมาจริงๆเธอมองดูหลินเย่าหยางพลางกล่าวว่า คุณช่างน่าสนใจยิ่งนักตกลงคุณจะจัดการกับแกนคริสตัลนี้อย่างไรฉันไม่สนใจ อย่างไรเสียมันก็เป็นของคุณหากคุณอยากฝังมันก็ฝังมันไม่สำคัญสำหรับฉันถ้าคุณต้องการจะเป็นจุดสนใจอย่าได้เสียใจภายหลังฮึหลินเย่าหยางหัวเราะเบาๆสองสามครั้งและมิได้อธิบายอันใดมากนัก บางสิ่งไม่จำเป็นต้องอธิบายอย่างชัดแจ้ง จึงดีกว่าที่จะนิ่งเฉยเสีย หลินเย่าหยางหันหลังกลับและทำท่าเตรียมจะโยนแกนคริสตัลเข้าไปในป่าดูเหมือนจะไม่ลังเลแม้แต่น้อยมองดูการกระทำของหลินเย่าหยางดวงตาของหญิงสาวชุดดำฉายแววประหลาดใจหลินเย่าหยางไม่ได้ดูเหมือนกำลังงอแซงทำเพื่ออวดต่อหน้าสตรีเขาไม่ได้ถนอมมันเลยแม้แต่น้อยราวกับว่าเขาไม่สนใจแกนคริสตัลเลยสักนิดแต่เหตุใดเขาจึงไม่สนใจแกนคริสตัลระดับสอง สำหรับจอมยุทธตัวน้อยอย่างเขามันสามารถแลกเปลี่ยนเป็นทรัพยากรบำเพ็ญเพียรได้มากมายมหาศาลหญิงสาวชุดดำรู้สึกว่าหลินเย่าหยางดูลึกลับมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนที่หลินเย่าหยางจะได้โยนแกนคริสตัลเข้าไปในป่าจี๊ดเสียงแหลมดังมาจากข้างหูของหลินเย่าหยางมันเป็นเสียงร้องของหนูไฟ หลินเย่าหยางหันศีรษะมองดูหนูไฟสัตว์ร้ายตัวน้อยกำลังส่งเสียงร้องจี๊ดจี๊ดบนไหล่ของเขาจ้องแกนคริสตัลในมือของเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความปรารถนาดวงตาของหลินเย่าหยางเปล่งประกายวาบใช่แล้วฉันไม่ต้องการแกนคริสตัลนี้แต่มันสามารถใช้โดยหนูไฟตัวน้อยนี้เพื่อการบำเพ็ญเพียรได้ หนูไฟตัวนี้ชัดเจนว่ามิใช่หนูไฟธรรมดาต้องมีบางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับมันเป็นแน่คำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการกลายพันธุ์หลินเย่าหยางมองดูหนูไฟยิ้มและกล่าวกับมันว่า คุณต้องการมันหรือเมื่อครู่ฉันลืมไปเสียสนิทแกนคริสตัลระดับสองนี้คงไม่แข็งแกร่งเกินไปสำหรับคุณมันเหมาะกับคุณพอดีเฮ้เฮ้คุณได้ของดีแล้วล่ะจากนั้นหลินเย่าหยางก็ส่งมอบแกนคริสตัลในมือให้แก่หนูไฟบนไหล่หลังจากที่หนูไฟได้รับแกนคริสตัลมันก็แสดงความปิติยินดีด้วยการยืนอยู่บนไหล่และเริงระบำด้วยหางขนฟูใหญ่มันรู้สึกสบายใจยิ่งนักที่ได้ขยับตัวไปมารอบคอของหลินเย่าหยาง หญิงสาวชุดดำยืนอยู่เบื้องหลังหลินเย่าหยางมองดูเขาที่หยุดชะงักเธอยิ้มและคิดในใจฮ่าฮ่าฮ่าคุณไม่อาจละทิ้งแกนคริสตัลระดับสองได้จริงๆแต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผันเมื่อเธอเห็นหลินเย่าหยางพึมพำบางสิ่งกับไหล่ของตนจากนั้นเธอก็เห็นหนูไฟขนาดใหญ่ที่มีขนสีแดงและหางฟูบนไหล่ของหลินเย่าหยางส่งเสียงร้อง จี๊ดจี๊ดอย่างน่ารักดวงตาสีม่วงของหญิงสาวชุดดำเบิกกว้างเมื่อเห็นหนูไฟทันใดนั้นนางก็ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นอาน่ารักจังเลยขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยด้วยความกระตือรือร้นเธอรีบวิ่งเข้าหาหลินเย่าหยางเพื่อชื่นชมหนูไฟอย่างใกล้ชิด บทที่ห้าสิบแปดอาน่ารักดวงตาทั้งสองข้างของหญิงสาวชุดดำเปล่งประกายวิบวับจ้องมองหนูไฟที่นั่งอยู่บนไหล่ของหลินเย่าหยางเขม็งฉายแววความรักล้นเอ่อดังงอแม่มองลูกหลินเย่าหยางและหนูไฟต่างตะลึงกับความกระตือรือร้นของหญิงสาวชุดดำโดยเฉพาะหนูไฟที่แทบไม่ทันเห็นการเคลื่อนไหวของหญิงสาวชุดดำความเร็วนั้นเกินกว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของนักเวททั่วไป จู่ๆมนุษย์ที่ดวงตาลุกเป็นไฟกล้ากระปรางกัดขึ้นตรงหน้าร่างเล็กๆของหนูไฟก็สะดุ้งถอยหลังเกือบจะร่วงหล่นโชคดีที่หลินเย่าหยางมีสายตาและมือที่ว่องไวยื่นมือออกไปรับร่างเล็กๆไว้ทันหนูไฟรีบปีนขึ้นไปบนไหล่อีกข้างของหลินเย่าหยางซุกตัวเข้าไปในในกลุ่มผมเหลือเพียงดวงตา เล็กๆที่มองออกมาด้วยความหวาดกลัวเมื่อเห็นเช่นนั้นหญิงสาวชุดดำจึงรู้ตัวว่าได้ทำให้หนูไฟตกใจเสียแล้วเธอดูสับสนและอับอายเล็กน้อยหลินเย่าหยางรู้สึกประหลาดใจกับภาพที่เห็นหญิงสาวชุดดำคนนี้เป็นใครนี่ใช่คนเดียวกับที่เพิ่งขู่ว่าจะควักลูกตาของเขาออกมาหรือไม่ หญิงสาวชุดดำมองดูหนูไฟด้วยสีหน้าละอายพูดเสียงอ่อนโยนว่าโอ้ฉันขอโทษที่ทำให้เธอตกใจ เธอออกมาให้ฉันสัมผัสหน่อยสิหลินเย่าหยางเข้าใจแล้วว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกที่จะปฏิเสธสิ่งมีชีวิตน่ารักน่าเอ็นดูเช่นนี้ได้ หากต้องเลือกระหว่างความงามกับประโยชน์ใช้สอยความงามย่อมมาก่อนเสมอ บางทีเมื่อครู่ที่หญิงสาวชุดดำบอกว่าไม่ต้องการแกนคริสตัลระดับสองเพราะมันน่าเกลียดเกินไปอาจเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของนางหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นแต่หน้าผากผู้หญิงนี่ช่างเข้าใจยากเสียจริงเมื่อเห็นว่าหนูไฟไม่ตอบสนองหญิงสาวชุดดำจึงหันมาหาหลินเย่าหยางและพูดว่า นี่นี่ให้เขาออกมาให้ฉันได้สัมผัสหน่อยสิอาน่ารักจังเลยหลินเย่าหยางจำต้องพยักหน้าให้กับหนูไฟบ่งบอกว่าไม่มีอันตรายและสามารถวางใจได้หนูไฟเบิกตาโตมองดูหญิงสาวชุดดำอยู่นานราวกับจะพิจารณาว่านางจะทำร้ายตนหรือไม่ ในที่สุดมันก็ค่อยๆคลานออกมาจากผมของหลินเย่าหยางอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นเช่นนั้นหญิงสาวชุดดำก็ดูมีความสุขยิ่งนัก เธอรีบยื่นมือออกไปให้หนูไฟปีนขึ้นมาพอสัมผัสได้ถึงขนฟูนุ่มของมัน เธอก็ร้องตะโกนด้วยความปลื้มปริ่ม หลังจากเล่นกับหนูไฟอยู่พักใหญ่หญิงสาวชุดดำก็หันมาทางหลินเย่าหยางและพูดว่าเฮ้คุณได้กระรอกตัวใหญ่นี่มาจากไหน มันน่ารักจังเลยฉันชอบมันมากทำไมคุณไม่ให้มันกับฉันล่ะ ดวงตาสีม่วงใหญ่ของเธอจ้องมองหลินเย่าหยางอย่างคาดหวังหลินเย่าหยางตกตะลึงกระรอกกระรอกอะไร เขางุนงงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตระหนักว่าหญิงสาวชุดดำเข้าใจผิดคิดว่าหนูไฟเป็นกระรอกไปเสียแล้ว หลินเย่าหยางยิ้มพลางอธิบายเฮ้นี่ไม่ใช่กระรอกนะนี่คือสัตว์ร้าย มันคือหนูไฟแม้ว่าระดับจะไม่สูงมาก แต่ดูเหมือนว่ามันจะกลายพันธุ์ซึ่งหมายความว่ามันจะมีหน้าตาอย่างไรเมื่อโตขึ้นก็ยังไม่อาจคาดเดาได้เมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาของหญิงสาวชุดดำก็เปล่งประกายยิ่งขึ้น นี่เป็นสัตว์ร้าย จริงๆหรือเมื่อเทียบกับสัตว์ธรรมดาแล้วสัตว์ร้ายถือว่าเหนือชั้นกว่าถึงสองระดับทั้งในแง่อายุขัยสัตว์ธรรมดามีชีวิตอยู่ได้อย่างมากสิบหรือยี่สิบปีแต่สัตว์ร้ายสามารถมีอายุยืนยาวแม้แต่หนูไฟก็อาจมีชีวิตอยู่ได้เป็นร้อยปีไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไป อย่างไรก็ตามในฐานะสัตว์ร้ายพละกำลังของหนูไฟนั้นยังอ่อนแอเกินไปตัวเล็กเกินไปจึงมีน้อยมากที่จะมีชีวิตรอดได้ถึงร้อยปีส่วนใหญ่มักถูกฆ่าหรือถูกกินโดยสัตว์ร้ายยออื่นๆเสียก่อนการที่จะมีชีวิตอยู่ได้มากกว่าร้อยปีจึงเป็นเพียงตัวเลขในทฤษฎีเท่านั้นหากมีสัตว์ตัวที่อายุยืนถึงเพียงนั้นก็คงจะเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ทีเดียว อายุขัยอันยาวนานของสัตว์ร้ายยังคงเป็นที่อิจฉาของมนุษย์หลายคนหญิงสาวชุดดำรู้สึกยินดีเพราะหากมันเป็นสัตว์ร้ายก็จะสามารถอยู่เป็นเพื่อนเธอได้ยาวนานขึ้นหนูไฟที่เพิ่งผ่านการถูกเล่นจนแทบหมดแรงคลานอยู่บนมือของหญิงสาวชุดดำอย่างอิดโรยเมื่อได้ยินว่าหญิงสาวในชุดคลุมสีดำขอให้หลินเย่าหยางมอบมันให้หนูไฟดูเหมือนจะเข้าใจความหมายมันกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้หญิงสาวชุดดำตกใจแล้ววิ่งกลับไปซ่อนตัวในผมของหลินเย่าหยางอีกครั้ง หญิงสาวชุดดำเบะปากด้วยความไม่พอใจก่อนจะถามหลินเย่าหยางว่าคุณพบเขาที่ไหนหลินเย่าหยางตกตะลึงกับคำถามนี้ก่อนจะเล่าประสบการณ์การพบกับหนูไฟในคืนนั้นให้หญิงสาวชุดดำฟังหลังจากได้ฟังดวงตาของหญิงสาวชุดดำฉายแววอิจฉาอย่างเห็นได้ชัดเธอถอนหายใจพลางพูดว่าเออทำไมไม่มีสัตว์ร้ายตัวไหนยอมติดตามฉันบ้างนะ หลินเย่าหยางได้ยินคำพูดของหญิงสาวชุดดำแล้วก็อดยิ้มไม่ได้เขารู้สึกโชคดีที่มีหนูไฟเป็นเพื่อนร่วมทางหากไม่ใช่เพราะมันเขาคงไม่มีโอกาสรอดพ้นจากพยัคฆ์เทพและคงไม่ได้สร้างสัมพันธ์อันดีกับสัตว์ร้ายที่น่าเกรงขามอย่างกวางประหลาดเฉียนหยวนยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าหนูไฟตัวนี้นำโชค จริงๆหลินเย่าหยางพยักหน้าด้วยความพึงพอใจขณะที่ได้ยินประโยคสุดท้ายของหญิงสาวชุดดำเขาก็อดรู้สึกปลาบปลื้มไม่ได้ บทที่ห้าสิบเก้าเมื่อหลินเย่าหยางได้ยินคำพูดของหญิงสาวชุดดำที่พรั่งพรูออกมาอย่างฉับพลันความทรงจำบางอย่างก็ผุดขึ้นในห้วงคำหนึ่งในทันใดนั้นสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่หญิงสาวชุดดำซึ่งยังคงบ่นพึมพำไม่หยุดครั้นเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเพื่อมองหนูไฟตัวน้อยบนบ่าของหลินเย่าหยางเธอก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อพบว่าชายหนุ่มกำลังจ้องมองเธอด้วยแววตาประหลาด ความตกใจทำให้เธอไม่อาจคาดเดาได้ว่าหลินเย่าหยางกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ในใจ จึงได้แต่มองเขาด้วยสายตาหวาดหวั่นแท้จริงแล้วหลินเย่าหยางมิได้ตั้งใจจะจ้องมองหญิงสาวชุดดำเพียงแต่คำพูดที่เธอเพิ่งเอ่ยออกมานั้นได้จุดประกายความคิดบางอย่างในใจของเขา เอาล่ะเธอต้องการสัตว์ร้ายมาติดตามฉันก็มีตัวใหญ่อยู่ในมือพอดีฉันจะมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้เธอในวันนี้หลินเย่าหยางมองดูรังไหมสีขาวขนาดใหญ่ในมือด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ในดวงตาก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาเบาๆหากแต่หญิงสาวชุดดำที่ยืนอยู่เบื้องหน้าหลินเย่าหยางกลับไม่รู้สึกเช่นนั้น เมื่อเห็นเขาเพียงแค่มองมาที่ตนหัวใจของเธอก็กระตุกวูบความสับสนเริ่มก่อตัวขึ้นในใจไม่เข้าใจว่าเหตุใดหลินเย่าหยางจึงทำเช่นนั้น ยิ่งเมื่อหลินเย่าหยางหัวเราะออกมาอย่างกระทันหันร่างของหญิงสาวชุดดำก็สั่นสะท้านด้วยความหวาดหวั่นเธอจึงเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเครืออะเออคุณจะทำอะไรมีอะไรก็พูดมาอย่าอย่าทำให้ฉันตกใจสิเรื่องนี้มันเล็กน้อยจะตายหลินเย่าหยางเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวชุดดำด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และพยักหน้าอย่างพึงพอใจในใจคิดว่าหญิงสาวชุดดำผู้นี้คงเป็นคุณหนูจากตระกูลใหญ่สักแห่งแน่ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพิจารณาจากสายตาอันสูงส่งของเธอเกรงว่าเธอจะไม่ใช่เพียงแค่บุตรสาวของตระกูลร่ำรวยทานมาดาแต่อาจมาจากสำนักหรือองค์กรที่ทรงอิทธิพลเสียด้วยนอกจากนี้อาวุธในมือของเธอก็มิใช่ของธรรมดาสามัญหลินเย่าหยางเพิ่งสังเกตเห็นว่าจี้ที่คอของหญิงสาวชุดดำเปล่งประกายสีฟ้า อ่อนๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาคาดเดาว่าจี้นั้นคงถูกฝังด้วยแกนคริสตัลหรือไม่ก็ทำมาจากแร่ธาตุหรืออัญมณีล้ำค่าพูดง่ายๆมันไม่ใช่ของธรรมดาแน่นอนอิทธิพลของตระกูลหญิงสาวชุดดำคงไม่ใช่เรื่องที่จะดูแคลนได้หากมอบลูกพยัคฆ์เทพให้แก่เธอเธอคงไม่ปฏิบัติต่อมันอย่างย่ำแย่เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปทว่าภูมิหลังของสัตว์ร้ายตัวน้อยนั้นไม่ธรรมดา นี่คือลูกพยัคฆ์เทพที่เกิดจากพยัคฆ์เทพระดับแปดจะเป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดาได้อย่างไรหากการเลี้ยงดูลูกพยัคฆ์เทพทั้งสองตัวไม่เกินกำลังหลินเย่าหยางก็คงไม่เต็มใจที่จะสงอมอบลูกพยัคฆ์เทพให้แก่หญิงสาวชุดดำแน่นอนลูกสัตว์ร้ายระดับนี้มีค่ามหาศาลอาจกล่าวได้ว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วที่ไม่มีลูกสัตว์ร้ายระดับแปดปรากฏบนผืนแผ่นดินใหญ่ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์เช่นนี้กลับเกิดขึ้นกับหลินเย่าหยางยิ่งไปกว่านั้นหากลูกพยัคฆ์เทพถูกมอบให้แก่หญิงสาวชุดดำหากสมาชิกในตระกูลของเธอรู้ถึงความสามารถในการหลบเลี่ยงทันของพยัคฆ์เทพและศึกษาวิจัยอย่างจริงจังโดยไม่ให้ตระกูลอื่นรู้พวกเขาคงจะตระหนักถึงคุณค่าของมันทันที อาจกล่าวได้ว่ามันจะนำมาได้ทั้งสิ่งดีๆและหายนะแก่ตระกูลของหญิงสาวชุดดำการมอบลูกพยัคฆ์เทพเพื่อสร้างสายสัมพันธ์กับตระกูลของหญิงสาวชุดดำอาจเป็นโอกาสอันดีหลินเย่าหยางมองดูหญิงสาวชุดดำเขากระแอมอเบาๆแล้วเอ่ยถามว่าเออเมื่อครู่คุณพูดว่าไม่มีสัตว์ร้ายตัวไหนอยากติดตามคุณใช่ไหม หญิงสาวชุดดำชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้ารับเธอไม่เข้าใจว่าเหตุใดหลินเย่าหยางจึงถามคำถามเช่นนั้นมันสำคัญยังไงอย่างไรก็ตามหญิงสาวชุดดำก็อดรู้สึกโลภมากไม่ได้เมื่อเห็นหนูไฟของหลินเย่าหยางมันน่ารักเหลือเกินเมื่อนึกถึงดวงตากลมโตของหนูไฟหัวใจของหญิงสาวชุดดำก็พลันอ่อนยวบ เมื่อเห็นหญิงสาวชุดดำพยักหน้าหลินเย่าหยางจึงถามต่อแล้วคุณรู้หรือไม่ว่ามีอะไรอยู่ในนี้เมื่อได้ยินคำถามของหลินเย่าหยางสายตาของหญิงสาวชุดดำก็เลื่อนไปยังรังไหมเธอรู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานที่แผ่ออกมาจากมัน ดวงตาสีม่วงของเธอเปล่งประกายด้วยความสงสัย เธอพึมพำว่านี่นี่ไม่ใช่แค่รังไหมธรรมดา มันคืออะไรกันทว่าในทันใดนั้นหญิงสาวชุดดำก็หวนนึกถึงคำถามของหลินเย่าหยางที่ถามเกี่ยวกับต้องการให้สัตว์ร้ายติดตามเธอหรือไม่สีหน้าของเธอแปรเปลี่ยนไปในทันที ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวรังไหมสีขาวนี้อาจเป็นตัวอ่อนของสัตว์ร้ายเซิร์ก ด้วยความตื่นตระหนกหญิงสาวชุดดำจึงร้องเสียงหลงใส่หลินเย่าหยางหมาไม่ฉันไม่ต้องการฉันไม่ต้องการหนอนหลินเย่าหยางค่ะขอบคุณสำหรับความกรุณาของคุณแต่แต่คุณควรเก็บมันไว้เอง เมื่อหลินเย่าหยางได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันทีเขามองหญิงสาวชุดดำด้วยสายตางุนงงเขาตระหนักได้ทันทีว่าหญิงสาวชุดดำกำลังเข้าใจผิดบางอย่างชั่วขณะหนึ่งเขาพูดติดขัดและรีบอธิบายกับหญิงสาวชุดดำว่าเดี๋ยวก่อนเธอกำลังเข้าใจผิดนั่นไม่ใช่หนอนอย่าตื่นตระหนกอย่าร้องไห้สิ่งที่อยู่ในนี้ไม่ใช่หนอนแต่เป็นลูกของสัตว์ร้ายมันถูกผนึกไว้โดยแม่ของมันด้วยวิธีพิเศษเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดก่อนกำหนด หลินเย่าหยางมองดูหญิงสาวชุดดำพลางพึมพำกับตัวเองเบาๆในขณะเดียวกันเขาก็หันไปมองรังไหมในมือและคิดในใจสัตว์ร้ายตัวน้อยคุณจะถูกดูแคลนโดยผู้คนอีกนานแค่ไหนกันช่างน่าสงสารเสียจริงราวกับรู้ถึงความคิดของหลินเย่าหยางทันใดนั้นพลังงานจากรังไหมก็พลันแรงขึ้นเล็กน้อยก่อนจะกลับสู่ภาวะสงบนิ่งอีกครั้ง เมื่อได้ยินคำอธิบายของหลินเย่าหยางหญิงสาวชุดดำก็ค่อยๆสงบลงเธอมองหน้าหลินเย่าหยางด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยก่อนจะเอ่ยถามอย่างไม่แน่ใจน่ะนี่จริงๆแล้วไม่ใช่แมลงหรอกหรือความจริงแล้วในใจของหญิงสาวชุดดำเริ่มเชื่อบางส่วนของคำอธิบายแล้วเธอเคยได้ยินเกี่ยวกับวิธีการเช่นนี้มาก่อนเป็นเรื่องราวที่คล้ายคลึงกัน บทที่หกสิบอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยความกลัวก็ผุดขึ้นมาอย่างไม่อาจห้ามได้เรื่องนี้ไม่อาจตำหนิหญิงสาวชุดดำสำหรับปฏิกิริยาของเธอได้หลินเย่าหยางพยักหน้าอย่างจนใจให้กับสาวชุดดำแล้วกล่าวว่านี่ไม่ใช่แมลงแต่เป็นลูกของสัตว์ร้ายคล้ายแมวชนิดหนึ่งและแม่ของมันก็มิใช่ระดับธรรมดา เมื่อได้ยินดังนั้นดวงตาของหญิงสาวชุดดำก็เป็นประกายวาววับเธอร้องเรียกหลินเย่าหยางอย่างตื่นเต้นแมวแมวอะไรนี่เป็นสัตว์ร้ายชนิดไหนโอ้ฉันอยากได้หญิงสาวชุดดำพุ่งเข้าหาหลินเย่าหยางดังสายละมอสายตาของเธอจับจ้องที่รังไหมใหญ่ในมือเขาดวงตาเธอเปล่งประกายร้อนแรงราวกับต้องการจะแย่งชิงและฉีกรังไหมนั้นออกมาดู หลินเย่าหยางกอดรังไหมแนบอกลูบคลำมันเบาๆเมื่อได้ยินคำถามของสาวชุดดำสีหน้าของเขาก็เคร่งขรึมลงทันทีอย่าคิดจะเลี้ยงเล่นๆเชียว ฉันบอกได้เลยว่าสัตว์ร้ายชนิดนี้ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะแม่ของมัน น่ากลัวมากๆคำพูดของหลินเย่าหยางทำให้หญิงสาวชุดดำชะงัก เมื่อเห็นท่าทางจริงจังของเขา สีหน้าของเธอเปลี่ยนจากการหยอกล้อเป็นความสงสัยใคร่รู้หือมันเป็นสัตว์ร้ายอะไรกันแน่น่ากลัวอย่างที่คุณว่าจริงๆหรือด้วยสีหน้าเคร่งขรึมหลินเย่าหยางค่อยๆเอ่ยว่าอย่าดูแคลนสัตว์ร้ายในรังไหมนี้เชียวมันคือพยัคฆ์เทพทันใดนั้นหญิงสาวชุดดำก็ระเบิดหัวเราะออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ในใจเธอคิดว่าหลินเย่าหยางคงเพี้ยนไปแล้ว แน่ๆจะพูดอะไรก็ได้นอกจากเรื่องเหลวไหลแบบนี้ไม่มีทางเป็นพยัคฆ์เทพไปได้มันเป็นสัตว์ร้ายระดับไหนกันแล้วคุณจะได้ลูกของมันมาง่ายๆอย่างนี้หรือถ้าเป็นอย่างที่บอกมีรังไหมสองรังไม่ได้หมายความว่าคุณมีลูกพยัคฆ์เทพสองตัวอยู่ในมือพร้อมกันงั้นหรือ คุณเคยได้ยินเรื่องพยัคฆ์เทพซึ่งเป็นสัตว์ร้ายระดับแปดไหมพี่ชายลูกของมันคุณจะได้มาง่ายๆได้ยังไงการโอ้อวดโดยไร้หลักฐานเช่นนี้ช่างไร้ความรับผิดชอบเหลือเกินหญิงสาวชุดดำคิดว่าหลินเย่าหยางในสายตาเทอกลายเป็นคนโง่เขลาไปเสียแล้วหญิงสาวชุดดำอยากจะใช้ไม้เท้าในมือเคาะศีรษะของหลินเย่าหยางเผื่อว่าจะปลุกให้เขาตื่นจากความเพ้อฝันนี้ได้บ้าง มันเป็นเรื่องเหลวไหลเกินกว่าจะเชื่อได้ หลินเย่าหยางพูดไม่ออกไปชั่วขณะแม้ว่าเขาจะเตรียมใจไว้บ้างแล้วว่าหญิงสาวชุดดำอาจไม่เชื่อในทันทีแต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าเธอจะไม่ให้โอกาสเขาพูดจบประโยคด้วยซ้ำเธอเพียงแค่หัวเราะเยาะใส่หน้าเขาในไลมหายเดียวอย่างไรก็ตามลมหายใจของหญิงสาวชุดดำกลับมีกลิ่นหอม อ่อนๆของดอกไม้หลังจากสูดดมครั้งแรกหลินเย่าหยางก็รู้สึกอยากสูดดมอีกครั้งหลินเย่าหยางไม่โกรธสาวชุดดำเขาเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่ออย่างงอน้อยหญิงสาวชุดดำก็ไม่ได้ตบหน้าเขาหรือด่าว่าเขาบ้าแล้วเดินจากไปนั่นก็ถือว่าดีพอแล้วด้วยสีหน้าจริงจังหลินเย่าหยางกล่าวกับหญิงสาวชุดดำไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่คุณคิดว่าฉันจำเป็นต้องโกหกคุณด้วยเรื่องแบบนี้หรือบอกตามตรง ตอนแรกที่ได้รังไหมสองอันนี้มา ฉันเองก็ไม่อยากเชื่อว่าพวกมันเป็นลูกหลานของพยัคฆ์เทพแต่ปฏิเสธความจริงไม่ได้ สิ่งที่อยู่ในมือนี่คือพยัคฆ์เทพน้อยจริงๆและก่อนหน้านี้ไม่ได้มีแค่สองรังไหม แต่มีถึงสามรังไหมฉันต้องทิ้งหนึ่งในนั้นเพื่อเอาชีวิตรอด หลินเย่าหยางจ้องมองหญิงสาวชุดดำด้วยสายตาที่จริงจังเขาหวังว่าจะทำให้เธอเชื่อด้วยท่าทีที่จริงใจของเขาดูเหมือนว่าวิธีนี้จะได้ผลบ้างหลังจากเห็นสีหน้าจริงจังของหลินเย่าหยางหญิงสาวชุดดำก็ไม่ได้เยาะเย้ยเขาในทันทีแต่ในใจของเธอเริ่มคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่หลินเย่าหยางไม่จำเป็นต้องใช้คำโกหกแบบนี้เพื่อหลอกตัวเอง ไม่เช่นนั้นก็ต้องเป็นคนโง่เขลาจริงๆแต่ไม่ว่าหลินเย่าหยางจะเป็นคนโง่เขลาหรือไม่ ความจริงก็ปรากฏชัดแจ้งแล้วว่าเขาไม่เพียงแต่ไม่โง่เขลาแต่ยังฉลาดกว่าคนทั่วไปมากนักแล้วเขาจะพูดเช่นนี้เพื่อหลอกตัวเองและสร้างความสนุกให้ตัวเองได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่ได้โกหกก็เหลือความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว นั่นคือสิ่งที่หลินเย่าหยางพูดเป็นความจริงสิ่งที่เขาถืออยู่ในมือคือทายาทของพยัคฆ์เทพจริงๆเมื่อคิดมาถึงตรงนี้หญิงสาวชุดดำก็ตกตะลึงเธอจ้องมองรังไหมใหญ่ในมือของหลินเย่าหยางด้วยสายตาที่เปล่งประกายร้อนแรงขึ้นมาทันทีหญิงสาวชุดดำเกิดในตระกูลใหญ่ย่อมรู้ดีกว่าหลินเย่าหยางว่าลูกบพยัคฆ์เทพหมายถึงอะไรนี่หมายความว่าเธออาจได้ครอบครองสัตว์เทพพิทักษ์ที่ทรงพลังซึ่งสามารถเรียนรู้พลังเหนือธรรมชาตินับไม่ถ้วนจากพยัคฆ์เทพ ยิ่งไปกว่านั้นอาจค้นพบความลับสูงสุดในการหลีกเลี่ยงทันสวรรค์จากพยัคฆ์เทพได้อีกด้วย เมื่อคิดมาถึงตรงนี้สีหน้าของหญิงสาวชุดดำก็สงบลงความคิดเรื่องตลกขบขันหายไปสิ้นเธอหันไปถามหลินเย่าหยางอย่างจริงจังสิ่งที่คุณมีในมือคือลูกของพยัคฆ์เทพจริงๆหรือใช่หลินเย่าหยางเห็นว่าในที่สุดหญิงสาวชุดดำก็ยอมเชื่อเขาจึงถอนหายใจยาวพยักหน้าให้หญิงสาวชุดดำและตอบรับอย่างหนักแน่น จากนั้นหญิงสาวชุดดำถามต่อด้วยความสงสัยแต่เท่าที่ฉันรู้พยัคฆ์เทพมักจะมีทายาทเพียงตัวเดียวเท่านั้นเป็นไปได้อย่างไรที่จะให้กำเนิดทายาทถึงสามตัวเมื่อหญิงสาวชุดดำถามเช่นนี้ดวงตาสีม่วงของเธอจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของหลินเย่าหยางหวังว่าจะเห็นร่องรอยความผิดปกติในแววตาของเขา อย่างไรก็ตามสาวชุดดำต้องผิดหวังดวงตาของหลินเย่าหยางใสกระจ่างดุจผลึกแก้วเขาเผชิญหน้ากับหญิงสาวชุดดำด้วยคำตอบสั้นๆเพียงสามคำแต่กลับทำให้เธอพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวฉันไม่รู้หลินเย่าหยางตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อยเขาจะไปรู้ได้ยังไงว่าทำไมครั้งนี้ถึงเกิดทายาทถึงสามตัว